สองกระสวงหนึ่งอนาคตด้วยความมุ่งมัน่นและการทำงานร่วมกันทำให้งานอุตสาหกรรมแร์2,568ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตนสถานที่แห่งความพร้อมพรั่งไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันก o o ด p r i ส์ Price, สหพัฒช่วยค่าครองชีพไฮโชเคสสินค้าดีโชอศักยภาพ b บ s t c ชอ i ์ e รถที่ใช่ดิวที่ชอบไฮค u a ิตี้ ท็อปของดีมีมาตรฐานนอกจากนี้ยังมีงานวิ่งโอโซนรันคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมายนี่คือพื้นที่แสดงศักยภาพที่ทุกคนมีโอกาสเติบโตประเทศไทยที่แข็งแกร่งและประเทศไทยที่ดีกว่าสำหรับเราทุกคนอย่างแท้จริงแล้วพบกันที่งานอุตสาหกรรมแฝด2,568รถไฟอุตสาหกรรมนำความสุขสู่คนไทย